สวัสดีจ้าชาวจีเมมเบอร์เจจีจ้า
พี่เจเองค่ะ
เราสองคนนะจ๊ะก็ได้รับภารกิจพิเศษนั่นก็คืออะไรจ๊ะพี่เจ
วันนี้ค่ะเราก็จะมารายงานบรรยากาศการรับสมัครเดอะสตาร์เจ็ดของภาคกลางค่ะที่เพิ่งผ่านไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองค่ะคนก็เยอะมากเลยใช่ไหมคะเจจี
โอ้โหเยอะมากจ้าผู้คนนี่นะลานแตกทะลักตึกแกรมมี่เลยนะจ๊ะเนี่ยเราสองคนก็ได้เก็บตกเรื่องราวมาฝากด้วยนะจ๊ะ
ค่ะเรื่องราวเก็บตกที่ว่านี้นะคะเราก็ได้ไปทำโพลสำรวจมาค่ะจากร้อยเสียงค่ะคุ้นคุณไหมคะเจจีว่าร้อยเสียงที่ว่านี้คืออะไร
อ๋อใช่จ้ะแต่เป็นร้อยเสียงจากล็อบบี้ของผู้สมัครในหัวข้อ
เจ็ดข้อวัดใจเดอะสตาร์คนไหนได้ใจร้อยเสียงว่าแล้วนะคะเราก็อย่ามัวแต่พร่ำเลยดีกว่าค่ะเจจีเรามาเริ่มต้นหัวข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะกับพลังเสียงตัวพ่อค่ะลองทายกันดูนะคะว่าใครจะได้รับคะแนนเสียงเป็นพลังเสียงตัวพ่อค่ะ
จริงๆเราก็ต้องเป็นพี่บี้นะคะ
คนเดียวที่เป็นตัวพ่อคือพี่อาร์ครับ
พี่พีนะครับ ตัวพ่อก็ต้องยกให้กับพี่กันเดอะสตาร์
ก็เป็นพี่กัน
กันเดอะสตาร์
ก็จะเป็นพี่กันค่ะ
พี่กันค่ะ
เสียงเขาดีมากมากเสียงหวานจับใจ
ก็ถ้าเป็นตัวพ่อนะครับตอนนี้ก็อยากให้ยกให้น้องกันเลยครับเพราะว่าครั้งจากครั้งที่แล้วแบบกันแบบโชว์ได้สุดยอดมากครับเสียงแบบเป็นที่ยอมรับมาก
กันนั่นเองนะจ๊ะที่ได้พลังเสียงตัวพ่อไปพูดถึงตัวพ่อกันไปแล้วนะจ๊ะมาถึงพลังเสียงตัวแม่กันบ้างดีกว่าว่าน้องๆที่มาสมัคร เดอะสตาร์ เจ็ดน่ะเขานึกถึงใครกันเอ่ย
พี่จิ๋วเดอะสตาร์ก็พี่กิ่งเดอะสตาร์
แก้มเดอะสตาร์ครับ
แม่ก็ต้องแก้มครับ
ชื่นชมพี่แก้มอะค่ะ
ก็ต้องเป็นพี่แก้มค่ะ
น่าจะเป็นแก้มเดอะสตาร์
ร้องทีไรผมขนลุกทุกทีเลย
คือทุก week เราไม่ผิดหวังเขาเลยแล้วพอพอเขาแข่งเสร็จออกมาหนูก็เห็นว่ามีการพัฒนาตลอดแล้วก็มีการเอาเทคนิคใหม่ๆมาร้องเพลง
แก้มไอดอลของหนูค่ะ
ผลเป็นอย่างที่คาดเอาไว้เลยค่ะนั่นก็คือแก้มเดอะสตาร์เองนะคะ
มาถึงข้อวัดใจอันที่สามแล้วนะจ๊ะเป็นโชว์ขึ้นแท่นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครกันนะจะได้ซิลตำแหน่งนี้ไป
โชว์ของพี่จิวครับ
ชอบของอามากๆพี่บี้คิดว่าพี่บี้โชว์ของพี่บี้อ่ะพี่บี้ค่ะ
พี่บี้โชว์ขั้นเทพต้องเป็นพี่บี้เลยนะคะ
แต่ว่าพี่บี้เขา entertain คนได้เก่งดีอะค่ะ
พี่บี้คือหนูรู้สึกว่าการแสดงของพี่เขาอะค่ะมันไม่ได้แฝงแค่การแสดงออกมามันเห็นพลังแห่งความดีอะค่ะเขาแสดงมาจากจิตใจของเขาหนูประทับใจหนูรู้สึกได้ค่ะ
โชว์ขึ้นแท่นนั่นก็คือหนุ่มบี้นั่นเองจ้า
ต่อมาค่ะเจจีว่าเดอะสตาร์คนไหนหล่อโฮกมากที่สุดคะ
โหยคำถามนี้เจจีว่าตอบยากยากนะจ๊ะก็เล่นหล่อซะทุกคนขนาดเนี้ยแต่ถ้าให้โหวตว่าใครหล่อขั้นเทพที่สุดลองไปฟังพวกเขากันดีกว่านะจ๊ะ
นิกเดอะสตาร์ครับ
กันเดอะสตาร์ค่ะ
พี่รุจครับพี่รุจ
พี่โตโน่ค่ะพี่โน่ค่ะพี่โตโน่
ให้โตโน่แล้วกันครับ
หนูชอบโตโน่ค่ะ
พี่โตโน่มั้งครับ
ต้องให้โตโน่เลยครับ
ให้ไปเลยคนนี้เอาใจไปเลยค่ะ
หล่อตรงไหนเวลายิ้มค่ะ คือหล่อมากหนูชอบตั้งแต่แบบรอบแรกๆที่เขาเข้ามาเลยอะไรอย่างงี้
เขาเป็นผู้ชายดูแบบลักษณะแบบเป็นกันเองอะค่ะแล้วหน้าเขาก็น่ารักอยู่แล้ว
โตโน่นั่นเองค่ะที่ได้รับรางวัลหล่อขั้นเทพไปนะคะงานนี้เนี่ยหนุ่มๆเดอะสตาร์เนี่ยก็คงจะอิจฉากันเป็นแถวเลยละสิคะส่วนใครกันนะที่จะเป็นคนที่น่ารักน่าหยิกในสายตาของทุกคนคะเจจี
เจจีก็ไม่รู้เหมือนกันลองไปฟังจากเสียงผู้สมัครเดอะสตาร์เจ็ดกันดีกว่านะจ๊ะ
แกรนเดอะสตาร์น่ารักมากค่ะ
สิงโตค่ะ
ชอบพี่แกนครับ
เกรซเหรอครับผม
น้องแป้งเดอะสตาร์ครับ
ก็คงจะเป็นน้องฤทธิ์
พี่ลิเดอะสตาร์ค่ะ
ลิศค่ะ
ลิศจำได้ไหมอะเขาเป็นแบบผู้ชายเหมือนหวานๆน่ารักมากค่ะ
อยากอยู่เหมือนกันค่ะ
ขอเป็นพี่ฤทธิ์ละกันนะคะเพราะว่าพี่ฤทธิ์ตัวเล็กๆน่ารักดีค่ะ
ตำแหน่งน่ารักน่าหยิกที่ได้ไปนั่นก็คือหนุ่มฤทธิ์ของเราค่ะช่างทะเลแล้วก็ขี้เล่นอย่างเงี้ยสาวๆทั้งหลายก็ต้องยกตำแหน่งนี้ให้เป็นธรรมดาค่ะ
มาถึงผลโหวตว่า เดอะสตาร์คนไหนเราใจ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 อะค่ะ
ขอยกให้แก้มดีกว่า
พี่นิกนะคะ
พี่สนมากกว่าครับ
โตโน่ค่ะมีเสน่ห์ที่โดนใจก็โตโน่อยู่นี่
พี่โตโน่ค่ะ
ชอบพี่โตโน่ค่ะ
ก็น่าจะเป็นพี่โตโน่มั้งคะอันนี้พลาดไม่ได้ต้องพี่โตโน่แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะพี่โตโน่เขาบึกบึกเลยค่ะแมนมากค่ะ
ก็เป็นเพราะว่าบุคลิกที่เป็นลักษณะเด่นของพี่เขาในความเป็นตัวของตัวเองของพี่เขาอะค่ะ
พี่เขาแบบพูดตรงไปตรงมาตรงแบบเป็นลูกผู้ชายมาก
โตโน่นั่นเองค่ะทั้งหล่อทั้งเร้าใจเลยนะคะหนุ่มคนนี้เนี่ยผลโหวตข้อสุดท้ายนะคะเพลงโดดเด่นโดนใจเพลงไหนจะได้รับกันไปไปตามดูกันเลยดีกว่าค่ะ
จังหวะหัวใจครับผม
อยากถูกเธอเรียกว่าแฟนครับ
แรกของใจแค่ได้รักเธอครับ
มากมายมากมาย
มันไม่ใช่รักในนิยาย
ที่มันทำให้ฉันต้องรอถึงเมื่อไร
ทั้งที่รู้จบไปแล้วรู้ถึงรู้ว่าไม่รัก
ชอบกะจีเลยชอบกะจีเลยเซ่ชื่อว่าชื่อว่าแก้มนะคะของความผูกพัน
ความผูกพันซื้อความรักไม่ได้ของพี่แก้มเดอะสตาร์ค่ะ
ความผูกพันซื้อความรักไม่ได้ครับผม
เธอได้สอนให้รู้ว่า
ว่าความผูกพัน มันซื้อความรักไม่ได้
ผลโหวตก็ตกเป็นของแก้มเดอะสตาร์นั่นเองนะจ๊ะ ในเพลงความผูกพันซื้อความรักไม่ได้
แต่ความผูกพันเนี่ยนะคะ ซื้อใจแฟนๆเดอะสตาร์ที่มารับสมัครภาคกลางคราวนี้ได้นะคะเจจี และนี่ก็เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เจจีและพีเจนำมาฝากแฟนๆเดอะสตาร์กันค่ะ ซึ่งผู้สมัครเขาก็มีไอดอลเป็นของตัวเองแล้วก็แตกต่างกันไปด้วยค่ะ จบภารกิจนี้แล้วค่ะเจจีมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆเดอะสตาร์กันบ้างไหมคะ
สุดท้ายนะจ๊ะ เจจีก็ขอเป็นกำลังใจอ่ะให้ผู้สมัครทุกทุกคนเลยนะจ๊ะ เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า